สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวใส่เบิ้งค่ะ นี่นะคะ ไข่ที่ยืนเฝ้าค่ะ กับตำถั่วแซ่บๆแซ่บๆนี่อยากกินแบบ รสจัดๆนะจ๊ะรสจัดๆเด้อค่ะเด้อ แก้เผ็ด <laughs> เอาไว้ก่อนบักม่วงยังไม่ได้ปอกอยู่นะได้ผลไม้มาแล้ว แต่นี่ค่ะ texture ของเราไข่ค่ะ ยืนเฝ้านะคะ จักสิตุนจักสิยังกันนะไข่ยืนเฝ้าอ่ะคุณ ข้างล่างมันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะทุกคน แต่คิดเพียง <laughs> อันนี้ก็คือหนูกลับด้านมันอะ นี่ขนาดยืนเฝ้านะพูดจริงขนาดยืนเฝ้า นะคะ มาเด้อพี่น้อง ตำถั่วแซ่บๆกันมือมือนี่ นี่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 เขาบอกว่าอยาก ซ้ำหน่อยซ้ำนี่บ่สีกดอกค่ะ เนาะค่ะ เล็กแค่นี้ไม่ฉีกหรอกค่ะ นะคะ บ่สีก เพราะว่ามือนี้ใส่บักพริกไปหลายเม็ดนะจ๊ะขอบอก เอา อ่ะกินกิน กินน้ำกันนะกินไข่ดำนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะคะว่าฉาดำไข่ดำ ฉายาไข่ดำหนูได้จากไหนมานะคะมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง หืม ภาพมันเจ้า มวนซืนโฮเซลอยู่เนี่ย แต่ว่าไข่อะหนูเจียวใส่นมไง เอาไว้กันเผ็ดกันเผ็ดพี่น้องแต่ ตำจนถั่วดำเบิด <laughs> จากเขียวๆ จืดมั้ง แซ่บ แซ่บในแซ่บใต้ดูนะคะ อันนี้มันกะสิบ่แม่นถั่ว ถั่วไทยนะคะไม่ใช่ถั่วไทยเด้อ อย่าไปคิดเยอะนะคะคือก็ก็คือ ถั่วตามมีตามเกิดนะคะอืมผักตัวเองอะมากินไข่ดำนี่ ตามมีตามเกิด เขาอย่างตามยถากรรม ใช้น้อยปวดไว้ตนประเด็กไหม บดสีค่ะกินเลย ไม่จีกค่ะกินเลย เสียเวลาตอนนิดเดียวจะฉีกทำไม ป้าดจังเลยเด็กกินกับกับเขาเนาะ กินกับเขาเนาะพี่น้องเนาะด้วยเอ้ย ตกถ้วยฉันเนาะ กินซื่อๆมันก็สีเข้มโพด เพราะว่าปลาแดก ปลาแดกเฮาเฮาซื้อเขามาแบบ เป็นกระปุกนะคะเป็นกระปุกเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเอง มันแม่นปลาแดกบ้าน บ้านเฮาเนี่ยอันนี้เฮาจะไปซื้อตามร้านเอเชียเนี่ย ก็คือ ส่วนหนึ่งหนูจะแบ่งต้มแล้วหนูก็กรองส่วนหนึ่งหนูก็เอาเป็นตอนอยู่นะคะ พอได้สีกพอได้สีกอยู่พี่น้อง อันนี้มันตอนหน่อยไปนิดนึง นะ เขาบอกว่าแซ่บ แซ่บเวอร์แต่นี่ดูนี่ มาเด้อ